ตอนแรกว่าจะไม่ชิมเลยเนอะโหพอมาชิมแล้วเบอร์เกอร์ดีอีกสักคำอีกสักคำอร่อย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเอียงซ้าย Channel
เอียงซ้าย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกท่านมากินสเต็กนะครับมีคนแนะนำมาว่าสเต็กร้านนี้อร่อยนะครับร้านนี้มีชื่อว่าวัดเพลงสเตชันนะครับแล้วก็พิกัดร้านนะครับอยู่ติดกับโบสถ์วัดคริสต์100 ปีนะฮะเยื้องๆตรงข้ามกับโรงพยาบาลวัดเพลงนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านแล้วก็ไปชมเมนูของเขานะครับ แนะนำเมนูทางร้านก่อนว่า signature มีอะไรบ้าง
ถ้าตอนนี้ก็จะเป็นพวกข้าวผัดปูกะเพราปู
อ่า
สเต็กหมู สเต็กไก่ สเต็กปลา สเต็กเนื้อ
อ่า
เริ่มต้นที่ 69 บาทค่ะ อาหารทานเล่นก็จะเป็นพวกมันบดเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่ชีสบอลพวกเนี้ยค่ะ
แนะนำเมนูอะไรที่แบบลูกค้ามาต้องลองสั่งกิน
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นสเต็ก pork chop ราคาตัวนี้อยู่ที่ 179 บาท ตัวนี้น้ำเกี๊ยววี่ทางร้านจะเป็นคนทำเอง ถ้ามาประมาณ 3-4 ท่านก็อยากให้ลองตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าสเต็ก station ค่ะ จะมีไก่เนื้อปลากรอบหมูนักเก็ตเฟรนช์ฟรายแล้วก็ผักสลัดอยู่ในตัวเลย ราคาตอนนี้อยู่ที่ 359 บาท อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่กรอบค่ะ ราคาอยู่ที่ 40 บาท แต่ถ้าบวกเฟรนช์ฟรายด้วยตัวนี้จะอยู่ที่59 บาท ตัวนี้จะเป็นผักโขมอบชีสค่ะ ตัวนี้ก็ทางร้านก็คือจะผัดในส่วนของผักโขมเองด้วย จานนี้อยู่ที่ 59 บาทค่ะ สปาเกตตี้อยากแนะนำตัวนี้ก็คือเป็นสปาเกตตี้ไส้กรอกพริกแห้ง ตอนนี้ 89 บาทค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าหมูค่ะ
อืม
ราคาอยู่ที่ 50 บาท ตัวนี้จะเป็นต้นตำรับ แต่ว่าทางร้านก็จะมีซอสให้เลือกด้วย
อืม
ถึง 4 ซอส จะเป็นซอสเกาหลี ซอสเทริยากิ วาซาบิ แล้วก็ชีสค่ะ
มาในส่วนของพิซซ่าอันนี้คือ
ตัวนี้นำเสนอเลยพิซซ่า ตัวนี้คือเป็นแป้ง homemade ทางร้านทำเองเลย ก็คือนวดแป้งขึ้นมาเอง อันนี้หน้า Hawaiian ค่ะ จะเป็นยอดฮิต
อ่า ถาดนี้เท่าไหร่ครับ
ถาดนี้อยู่ที่ 129 บาทค่ะ
129 บาทไม่แพงนะ
ใช่ ข้าวผัดปูค่ะ ทางร้านก็จะมีปู กุ้ง หมึก ไก่ หมู จานนี้อยู่ที่ 40 บาทค่ะ
ในส่วนของเมนูสุดท้ายอันนี้คือ
กะเพราค่ะ ส่วนมากแล้วคนที่มาสั่งจะชอบสั่งกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้ออ๋อ
ใช่
signature เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะกะเพราเนื้อที่นี่จานเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
50 บาทเหรออ๋อให้เนื้อเยอะอยู่นะ
ใช่ แน่นๆค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหม
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ เปิด 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะ
ขอเบอร์โทรร้านหน่อยจ้ะ
ค่ะ 064-873-2799 ค่ะ ก็จะมีเพจค่ะทาง Facebook ชื่อวัดเพลงสเตชัน จะมี 2 เพจ อีกเพจนึงคือเป็นวัดเพลงสเตชัน by สเต็กสเตชัน
มีบริการส่งไหม
มีค่ะเพจวัดเพลง
ส่งในช่วงของเขตวัดเพลงนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมข้าวผัดก่อนดีกว่านะครับข้าวผัดปูให้เยอะอยู่นะปริมาณโอเคเลยอ่ะ อร่อย <laughs> เฮ้ยข้าวผัดปูอร่อยหอมๆติดหวานๆมานิดนึงแล้วก็ปูเนี่ยเป็นกรรเชียงปูนะครับมาชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะนี่คือกะเพราเนื้อครับ50 บาทให้ปริมาณเนื้อเยอะอยู่นะฮะ กะเพราเนื้อรสชาติดีนะรสจัดเลยอะเผ็ดนำมานะฮะแล้วก็ตามด้วยเค็มๆนิดๆนะฮะสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งครับผม อันนี้ก็เส้นจะเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็หอมเนยนะฮะแล้วตัวไส้กรอกเนี่ยไส้กรอกอร่อยที่นี่เขาจะใช้ไส้กรอกลมควันเยอรมันด้วยนะฮะผักขมอบชีสครับโอ้โหตัวผักขมมาแน่นๆ ตัวนี้จะหอมๆมันๆนะฮะกลิ่นชีสนี่ตีขึ้นมาเลยนะฮะตัวผักก็กรอบด้วยนะครับมาในส่วนของสเต็กครับผม ตัวซอสเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของพริกไทยดำนะฮะรสชาติก็จะออกมันๆเค็มๆนิดนึงนะครับสเต็กสเตชันนะครับนี่ยกให้ดูก่อนมาพร้อมกับผักไฮโดนะครับแล้วก็จะเป็นหมูพริกไทยปลากรอบอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นไก่นะครับสั่งได้นะครับจะเอาสุกมากสุกน้อยระดับไหนนะฮะเราเน้นเจ้าของร้านว่าให้มันแรงๆหน่อย กลิ่นเนื้อดีครับนี่กลิ่นเนื้อหอมมาก ชุดนี้ครับ 3-4 คนจุกๆครับไม่แพงด้วยมาพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะครับ อย่างที่บอกนะครับคุณต้องมาลองชิมนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าแป้งเขาทำเองนะครับโอเคมาชิมเกี๊ยวซ่าครับ ตัวไส้ข้างในรสชาติจะกลมกล่อมนะครับแล้วก็มีความหอมของหอมหัวใหญ่นะฮะสุดท้ายเบอร์เกอร์ครับผมเอาแล้วนะจัดหนักคำโตๆไป อุ้ยตัวนี้เบอร์เกอร์ดีเลยครับตัวซอสหอมมากนะฮะเขาบอกว่าซอสเป็นสูตรของเขาทำเองนะครับตอนแรกว่าจะไม่ชิมเลยเนาะจะข้ามไปแล้วอะเบอร์เกอร์ดีอีกสักคำอีกสักคำอร่อย อาหารที่นี่รสชาติใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับวัดเพลงสเตชันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเอียงซ้าย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอียงซ้าย